น้องเจเควันนี้เดี๋ยวพ่อพาน้องเนี่ยมาเล่นขุดทรายกับสนามเด็กเล่นริมทะเลนะคะ เอาไปเราไปขุดทรายกันดีกว่า อ่ะมาเรามาขุดทรายกันนี่มีเรือขุดทรายด้วยมาแล้วเชื่อมเอาขุดขุดขุด ขุดนี่ขุดขุดเอ๊ะนี่อะไรเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆเยลลี่ลูกตาเลยอะเดี๋ยวเรามาขุดกันดีกว่าเอาขุดขุด ขุดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ย มันคือ ไซเรนเฮดลูกตาเหรอเนี่ยเฮ้ยมาได้ไงเนี่ย เฮ้ยขุดทรายเจอแล้วเหมือนแถวนี้จะมีมากกว่านี้นะเนี่ยตั้งไว้ก่อน ขุดขุดตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยขุดเร็วน้องเจเคเฮ้ย นี่มัน ไซเรนเฮดหัวโถส้วม เฮ้ยอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เอาขุดอีก ไหน เฮ้ย เฮ้ยมีแค่สองตัวเลยเนี่ยฮะใส่ในนี้ก่อน นี่น้องเจเคช่วยพ่อขุดหน่อย นี่เฮ้ยนี่อีกตัวหนึ่ง โอ้ ไซเรนเฮด แลบลิ้นมาด้วยเฮ้ย อยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับพวกไซเรนเฮดพวกนี้ ขุดเร็ว นี่เฮ้ยนี่ ไซเรนเฮดหัวทีวีทุกคนครับมันมาอยู่ในทรายได้ไงเนี่ย แปลกๆแล้วที่นี่ ขุดขุดนี่ นี่อีกตัวนึง ไซเรนเฮดหัวไฟจราจร โอ้เราเจอได้ไงเนี่ย อ่าอันนี้ไซเรนเฮดหัวไฟ ขุดขุดขุด เอานี่เจออีกตัวนึง ไซเรนเฮดหัวหญ้า ตัวละ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัวแล้วเอาเฮ้ยตอนนี้เราได้เจ็ดตัวแล้วอะลองขุดดูซิมีอีกไหมเฮ้ยนี่ เจออีกแล้วตัวนึงโอ้ เราเจอไซเรนเฮดถึงแปดตัวเลยนะเนี่ย มันมาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้นดีกว่านี่ตอนนี้เราเจออะไรบ้างเนี่ยเจอไซเรนเฮดหัวส้วมนะครับนี่ตั้งตรงนี้เนาะ เจอไซเรนเฮดตัวนี้แบบธรรมดาแต่แลบลิ้นออกมาด้วย นี่นี่แล้วเจอเจ้าลูกกระตาด้วยนะ แล้วตัวนี้ครับ เจอเจ้าทีวี
Okay.
ไซเรนเฮดทีวีนี่ อันนี้ไซเรนเฮดหัวหลอดไฟ นี่ อันนี้ไซเรนเฮดหัวอะไรนะ ไฟจราจรนี้ไซเรนเฮดหัวโกสไรเดอร์ แล้วก็ไซเรนเฮดหัวหลอดไฟมันเหมือนเอเลี่ยนเลยอะตัวเนี้ย ทุกตัวนี่เปิดไฟอย่างนี้ได้ด้วย
อืม สามารถเปิดไฟได้
อุ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ๊ะได้ยินเสียงอะไรไหมเฮ้ยนั่นไซเรนเฮดมา วิ่งแล้ว ฉันคือแรปเตอร์ใจร้าย วันนี้ฉันจะมาที่สนามเด็กเล่น เพื่อจะมีอะไรให้กินบ้างอ้าวอะไรเนี่ย เด็กคนนี้มาป้อนไซเรนเฮดให้ฉันเหรอ ฉันก็กินสิงาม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 ไว้ร้อนแล้วเหรอเอากินไหมงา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 ม งาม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  เป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ยอย่างเนี้ยไอ้จะป้อนไซเรนเฮดลูกเดียวเลยงาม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 โอ้ยเข้าไปในปากแล้ว
เอาไก่มาอย่างเดียว
<laughs> ตอนนี้น้อง เจ เค นะครับป้อนอาหารให้ไดโนเสาร์แต่เป็นไซเรนเฮดเออคราวนี้เราจะป้อนไซเรนเฮดให้ดูนะครับ ว้าวงาม งามว้าวงามว้าวไซเรนเฮดโดนไดโนเสาร์กินแล้วฮ่าฮ่าฮ่าเพราะฉันคือไดโนเสาร์ใจร้ายฮ่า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 ทุกคนต้องเป็นอาหารของฉัน นี่ไดโนเสาร์กินไซเรนเฮดนะครับลองดูว่าจะกินได้ไหมนะ ป้อนลงไป ติดคอไหมเนี่ยอ๋ออ๋อ อ๋อฮ่าฮ่าฉันเป็นไดโนเสาร์ใจร้ายฉันกินไซเรนเฮดเข้าไปแล้วมันเป็นลูกของไซเรนเฮด เอาออกมาสิอึ๊บชิมเฮ้ยเอาออกได้ด้วย เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยสามารถกินไซเรนเฮดได้กี่ตัวนะครับ
อืม
Okay.
นี่อ่ะเอาใส่หัวลูกตาไปก่อนนะ อ่า อ้าวโหหนึ่งตัวแล้วต่อไปหัวส้วมเหม็นหน่อยนะอีเหม็นมาก เอาใส่ลงไปนี่สองตัวน้องเจเคป้อนเลย นี่โอ้ สามตัว
อ้าวออกทะลุทางนู้น
มา
ออกทะลุข้างล่าง
กินแล้วก็ขี้ออกมานะครับสามตัวอ่ะถ้าเราลองปิดดูล่ะเมื่อกี้เป็นสามตัวใช่ไหมแป๊บหนึ่งปิดอีกตัวนึงสมมติลองปิดนะ เอาใหม่นะเมื่อกี้ถ้าถ้าถ้าเปิดเนี่ยมันทะลุออกมาลองใหม่อ่ะตัวแรกหนึ่ง
อ่า น้องอย่าใส่พวกนี้ลงไปสิ ใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งผึ้งลงไป
อันนี้นะไซเรนเฮดธรรมดานี่นี่ ให้กินอ้าวใส่ลงไปน้องเจเค ลองให้มันกินดู
เต็มแล้วอ่ะพอก่อน
อ่าหนึ่ง
เต็มแล้ว
สอง <laughs> มันกินได้สองตัว กินได้แค่สองตัวเท่านั้นอ๋อ
ไม่ใช่ข้างในมันมีไข่สองฟองแล้วก็แมลงหนึ่งตัว
อ๋อกินได้แค่สองตัวเอาเอาถ่ายท้องออกก่อน
Okay.
นี่อ๋อออกมาแล้วไดโนเสาร์นะครับนี่คือไดโนเสาร์กินไซเรนเฮดว้า ไซเรนเฮดหัวส้วมโดนกินอีกแล้ว ตัวนี้นะครับเมื่อกี้หนึ่งตัวแล้วเนาะเมื่อกี้หัวอะไรไม่รู้
หัวส้วมไง
หัวส้วมอ๋อนี่หัวทีวีตัวที่สองอ่ะตัวที่สองได้อยู่นะครับลองเอาหัวนี้ดูนะตัวที่สาม ชึบ อ่ะสามตัว แล้วตัวนี้ได้ไหม สี่ตัว ติดแล้ว
กินได้ประมาณสี่ตัว
อ้าวติดแล้ว น้องมันกินต่อไปไม่ได้แล้วโอ้ยอิ่มครับ ติดคอครับ
เอาเอาไซเรนเฮดสามตัว แล้วก็ใส่ไข่ลงไปอีก
สามตัว อ่าใส่ไข่ลงไป ไปด้วยครับไซเรนเฮดกำลังโดนกินครับอ่าฉันคือไดโนเสาร์ใจร้าย ฉันไม่ปล่อยแกหลุดมือไปหรอก <laughs> นะครับว่าเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ของเราเนี่ยนะแรปเตอร์ตัวตะกาของเราเนี่ยสามารถกินไซเรนเฮดแบบเต็มท้องจุกๆได้เลยนะ ก็หนึ่งเนาะ
สามถึงสี่ตัว
สามตัว สามตัวถึงสี่ตัว เดี๋ยวเราแกะออกมาก่อนหนึ่ง นี่ ไป สอง สองนะครับ แล้วก็สามสามตัวอ่า
Okay.
ก็จะกินเจ้าพวกลูกตา หัวส้วมแล้วก็ทีวีเข้าไปนะครับสามตัวโอเคแล้วเนาะเอออิ่มแล้วนะครับ เอาล่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย เฮ้ย บ้านผมเนี่ยไม่ได้เป็นบ้านที่อยู่ในโครงการเหล่านี้ครับแต่มันเป็นทางผ่านที่จะไปนู่นกระท่อมหลังบ้านผมต้องผ่านโครงการบ้านนี้นะครับเฮ้ยนั่นมัน โมเดลไดโนเสาร์ตัวใหญ่นี่นะ ตั้งรวมกับขยะไว้แบบนี้สงสัยทิ้งแล้วแน่นอน เสร็จคนขี้งกแบบเรา เอ้ทิ้งแล้วเหรอเนี่ย ไดโนเสาร์โมเดลโอ้โหตัวนี้เป็นหมื่นเลยมั้งเนี่ยโอ้ จริงๆอ่ะคิดว่าเขาคงไม่ได้ทิ้งหรอกอาน่าจะลืมไว้ตั้งรวมกับขยะแบบเนี้ยถือว่าทิ้งกันแล้วกัน <laughs> ไปอยู่กับฉันนะเจ้าไดโนเสาร์โอ้โหสุดยอดมากเลยมาดูฟันสิเนี่ยโอ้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 ยอยู่ดีๆทำไมมัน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 ลอกกัดมือได้เนี่ยโอ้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 ยอยู่ดีๆทำไมมันกัดมือเราได้เนี่ยโอ้ยเออเราเล่นอาจจะเล่นแบบไม่ระวังเองโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยไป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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวฉันจะเอาไปขาย <laughs> คนขี้งกแบบเรานี่แหละอยู่ในห้องแคบๆแต่นี่ผมอยากจะพาทุกคนมาดูนี่ บ้านผม ผมเจออะไรผมก็เก็บหมดแหละครับอ่า นี่ เจออะไรก็เก็บหมดแหละครับอยู่ในเนี้ยเพราะว่าผมจะเอาไปขายผมเป็นคนขี้งกเจ้าไดโนเสาร์อ่ะอยู่ตรงนี้นะ อ่ะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวฉันขึ้นไปนอนก่อนไอ้คือมันจะมีสองห้องห้องนี้เก็บของกับห้องนอนแคบๆเล็กๆเท่านั้นเองไอ้นอนดีกว่า
Okay.
<laughs> ได้บ้านใหม่แล้ว
โอ้ยเหนื่อยจังเลยวันนี้นิ้วก็เจ็บเฮ้ย มาอยู่ในห้องนี้ได้ไงเนี่ย อืม หรือเราจะความจำเพี้ยนเอามันขึ้นมาก่อนแล้วแล้วก็เออช่างมัน ไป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 อยู่ในห้องเก็บของเอ้ย สงสัยสมองเบลออาจจะหยิบติดขึ้นไปได้ก็ได้ อยู่ในห้องนี้แหละแกเนี่ย เออโอเค ไปนอนก่อน
พ่อจ๋า
เก็บแล้ว นิ้วนี่ก็เจ็บเหลือเกิน ก็เจ็บเหลือเกิน เฮ้ย เฮ้ยเก็บขึ้นมาได้ไงเนี่ยฉันเอาไปไว้แล้วนี่คราวนี้ไม่เบลอแน่
ใช่ ฉันคือไดโนเสาร์ผีสิง ฉันจะมาเอาชีวิตแก
ไดโนเสาร์ผีสิงจะมาเอาชีวิตฉัน ประตูเปิดไม่ได้ ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน
ไม่ปล่อย แกมันคนขี้งกไม่รู้จักเรื่องจากราว
ปล่อยฉันปล่อยฉัน แกมันคือไดโนเสาร์ผีสิง
ใช่
ไอ้ไดโนเสาร์ผีสิงช่วยด้วย
เป็นเจ้ากรรมนายเวรของแก ฉันจะมาเอาแกไป
อย่า อย่า อ่าเราเป็นไดโนเสาร์ใจร้ายเราจับลูกไซเรนเฮดมาแล้วเราจะกินมันให้หมดทุกตัวเลย เราแบ่งกันคนละสามตัวแล้วคราวนี้เหลือตัวสุดท้ายฉันขอแล้วกัน
ไม่ไม่ได้เว้ยฉันก็อยากจะกิน
ไม่ไม่ได้งั้นข้ามศพฉันไปก่อน
เอามาเอามาเอามา เอามานี่นะมา
ไม่ให้
เอามานี่ของฉันของฉันเอามาเดี๋ยวนี้
ดูการ์ตูนนี่ก็ดีเหมือนกันนะอืม
เอามาได้ยินเสียงใครเอะอะโวยวายอยู่ข้างนอกค่ะ
อืม เออใช่ใช่ใช่ไปไปดูดีกว่าไปเออ เสียงอะไรอะโวยวายเนี่ยเอ้ยเจ้าไดโนเสาร์
เอามาของฉัน
ทะเลาะกันทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนอย่ากัดกันก่อนหยุดก่อนเฮ้ยอย่ากัดกันก่อนเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ของฉัน ไอ้ไซเรนเฮดครับพวกเราจับมาได้
เฮ้ยแล้วไปกินมันทำไมเนี่ยมันดูมันมันยังไม่ตายเลยเนี่ยมันเป็นลูกไซเรนเฮดเฮ้ย
ก็อยากกินนี่
โอ้ยพอเลยอ้าวนี่เพื่อนแกเป็นลมไปแล้วเฮ้ยทะเลาะกันจนเป็นลมเฮ้ย ทำไมถึงเป็นลมทั้งสองตัวเลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเจ้าลูกไซเรนเฮดยังเป็นอยู่ไหมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ยช่วยด้วยครับช่วยด้วยเพื่อนผมถูกกินไปแล้ว
อ๋อ สาเหตุที่เจ้าไดโนเสาร์พวกนี้เป็นลมเพราะว่ากินเพื่อนเพื่อนลูกไซเรนเฮดอย่างพวกแกไปใช่ไหม
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
อ๋อ โอ้ยได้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 ตอนนี้คงไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้งที่ไดโนเสาร์เป็นลมเพราะว่าฤทธิ์ของเพื่อนๆแกใช่ไหม
โอ้ยช่วยด้วยครับปวดท้องจังเลยโอ้
Okay.
ย
เจเคมาเรามาช่วยลูกไซเรนเฮดจากท้องไดโนเสาร์ดีกว่า
ได้ค่ะป๊าป๊า
ไหนเนี่ยโอ้โห โอ้โหนี่เดี๋ยวล้วงออกมาสิเออเออเออ
ไอ้เบาๆนะ
ไอ้ โอ้
เบาๆโอ้ย
ยโอ้ยฟันของแกเนี่ยมันกัดฉันเออเออ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยไม่ได้แน่เลยงั้นต้องเปิดท้องตรงนี้นะเออ นี่แน่ดูสิมีกี่ตัวเฮ้ยนี่ไงหนึ่งตัวอ๋อนี่เพื่อนของ นี่เพื่อนของเราใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วครับ
เออ โอเคอ่ะงั้นนั่งที่ตรงนี้ไปก่อนนะเอออ่ะหนึ่งตัวน้องเจเคถือเร็ว
ว้าว
อ่ะไหนดูสิเออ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  เออโอ้นี่ไงไซเรนเฮดตัวนี้มันมีลิ้นอยู่ด้วยเออนี่สองตัว
โอ้
เออ
ยรู้สึกโล่งเลย
โอ้ยน้องเจเคไปนั่งทำไมเนี่ยเอาเอา นี่หุย
โอ้ย
หัวไฟจราจรเออ
โอ้ยสบายท้องจังเลย
นี่อีกตัวนึง โอ้ แกกินไปสามตัวเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับก็ผมหิวนี่ครับ
โอ้โห โอ้โหโชคดีนะเนี่ยที่ไซเรนเฮดไม่ฉีกตับไตไส้พุงแกเนี่ยเออโล่งเลยนะอ่ะมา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 เดี๋ยวช่วยตัวนี้ด้วย
ด้วยครับช่วยด้วยคร
อ่ะ เออั
บ
ไหนเออ
โอ้ยโอ้ย
เออ เอ้ยเอา
โอ้ยโอ้ย
อ่ะ นี่เอาเออเออโอ้โอ้โหแกกินเจ้าหัวทีวีไปเลยเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับโอ้ย
โหไซเรนเฮดหัวทีวีอ่ะนี่เป็นสี่ตัวนะเออเออ
Okay.
เออโอ้กินหัวไซเรนเฮดไซเรนเฮดหัวหลอดไฟ เข้าไปนี่เออเออ โอ้โห ถึงว่าเจ้าตัวนี้ทำไมมันปวดแสบปวดร้อนมันกินไซเรนเฮดหัวไฟเพลิงไปเนี่ยเออ
สบายท้องสักที
โอ้เป็นยังไงไดโนเสาร์
สบายท้องขึ้นมากเลยครับ
อ่า โอ้โหสบายท้องขึ้นมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเนี่ยทีหลังถ้าจะกินอะไรเนี่ยก็กินกบเขียดสิใช่ไหมใช่ไหมน้องเจเค
ใช่แล้วอย่ามากินไซเรนเฮดสิ
Okay.
ไหนดูซิมีไซเรนเฮดตัวอะไรบ้างเนี่ย
ว้าวมีหลายตัวเลยค่ะป๊าป๊า
นี่มีอะไรนะเนี่ยตัวนี้
อันนี้ไซเรนเฮดหัวหลอดไฟ
หัวหลอดไฟตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้หัวหัวลำโพง
หัวลำโพงโหมีลิ้นด้วยนะนี่
อ้าวมันมีไฟที่หน้าอกด้วยนะ
ใช่มีไฟที่หน้าอกด้วยทุกตัวเลยนี่อ่านี่สองตัวแล้วนี่นี่นี่ตัวนี้
ว้าว ว้า
Light Head กับ
ว
Traffic Head
โอ้
หัวจราจร
หนูชอบตัวนี้
หัวจราจรกับหัวไฟหัวหลอดไฟนะนี
ใช่แล้วหัวเสาไฟสิ
่ ใช่แล้วก็ตัวนี้สองตัวนี้นี่
นี่หัวไฟเปลวไฟกับหัวทีว
หัวีทีวีด้วยว้าวแล้วก็เจ้าตัวนี้
ใช่ค่ะ ว้า
หัวเยลลี่ลูกตา
วตัวนี้หัวลูกตา
เออ เนี่ยโชคดีแล้วนะที่ฉันมาช่วยทัน ไม่อย่างนั้นแล้วก็อ่าขิดทั้งไดโนเสาร์ทั้งไซเรนเฮดแน่นอนเลย
โอ้
อ่ะ
ย
โอเค หิวใช่ไหมสองตัวเนี้ยเดี๋ยว
ใช่แล้วครับ
หากบเขียดให้กิน มามาน้องเจเค
โอ้ ยได้เลยครับ
อ่ะทีหลังเนี่ย กินกบกินเขียดเข้าไปเข้าใจไหมเออ
อ้าวแล้วมันมีแค่ตัวเดียวเหรอครับ
อ่ะงั้นก็แบ่งกันอ่ะแย่งกันต่องาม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 
อ้าวไอ้ของฉันเอามาเอามา
งาม
ไอ้ฉันกินด้วย
งาม หล่นแล้ว ทุกคนครับ วันนี้พ่อกรและน้อง เจ เค เนี่ยช่วยไซเรนเฮดได้เรียบร้อยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย